สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยของฤดูหนาวนะคะ และวันคริสต์มาสค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีประโยชน์และก็โทษนะคะของฤดูหนาวนะคะ มาฝากเด็กๆค่ะ ประโยชน์ของฤดูหนาวนะคะ เมื่อมีอากาศที่เย็น พืชผักผลไม้ก็มักจะเจริญงอกงามค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโทษของฤดูหนาวนะคะ โทษของฤดูหนาวนะคะ เมื่อมีอากาศที่เย็นนะคะทำให้ร่างกายอุณหภูมิต่ำนะคะ สามารถทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะของฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวนะคะมักจะมีหมอกและก็มีแม่คะนิ้งค่ะ เกมการศึกษานะคะคำถามท้ายหน่วยเรียน ข้อที่ 1 ถามเด็กๆว่า ข้อใดคือการแต่งกายในฤดูหนาว ระหว่างหมายเลข 1 และหมายเลข 2 ค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะเฉลยนะคะก็คือหมายเลข 1 นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะถามเด็กๆว่า ข้อใดคือการทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ ระหว่างหมายเลข 1 และหมายเลข 2 เด็กๆลองดูภาพสิคะว่าเด็กๆจะเลือกหมายเลขไหน ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้นะคะ เฉลยนะคะก็คือหมายเลข 2 นั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ถามเด็กๆว่า ข้อใดคือเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ ระหว่างหมายเลข 1 และหมายเลข 2 ตอบได้ไหมเอ่ย ข้อนี้นะคะ เฉลยก็คือหมายเลข 1 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆตอบถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องประวัติของวันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาสนะคะ คือการฉลองการบังเกิดนะคะ ของพระเยซูเจ้านะคะ เราเฉลิมฉลองกันในวันที่ 25 ธันวาคม คำว่าคริสต์มาสนะคะ เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คริสต์มาสนะคะ ซึ่งมาจากภาษาอังกฤษโบราณค่ะ ที่แปลว่าบูชามิสซาของพระคริสต์เจ้านะคะ เพราะการร่วมพิธีมิสซานะคะ เป็นประเพณีสำคัญที่สุดที่ชาวคริสต์นะคะ ถือปฏิบัติกันในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ สีของวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะมี 3 สีด้วยกันนะคะ คือสีเขียว สีแดง และสีทองค่ะ ด้วยความเชื่อว่าสีเขียวนะคะ หมายถึงชีวิต สีแดงนะคะ คือโลหิต และสีทองนะคะ คือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ค่ะ ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะคะ เราจะเรียกวันนี้ว่าคริสต์มาสอีฟนะคะ นับเป็นวันเริ่มแรกก่อนเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสนั่นเองค่ะ หากดูจากฝั่งตะวันตกโดยทั่วไปนะคะ จะตรงกับวันที่ 24 ธันวาคมของทุกปีค่ะ มีความหมายคือเย็นแรกของวันคริสต์มาสนะคะ ในวันนี้จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ เพื่อระลึกถึงนะคะ การประสูติของพระเยซูค่ะ ความหมายของวันคริสต์มาสนะคะก็คือการฉลองวันประสูติของพระเยซูนะคะ ผู้เป็นศาสดาสูงสุดนะคะของชาวคริสต์ทั่วโลกเลยค่ะ เป็นวันฉลองที่มีความสำคัญและมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่ง เพราะชาวคริสต์นะคะถือว่าพระเยซูเนี่ยมิใช่ เป็นแต่เพียงมนุษย์ธรรมดานะคะ ที่มาเกิดเหมือนเด็กทั่วไปค่ะ แต่พระองค์นะคะเป็นบุตรของพระเจ้านะคะ ผู้สูงสุดและมีธรรมชาติเป็นพระเจ้าค่ะ และเป็นมนุษย์ในพระองค์เอง การบังเกิดของพระองค์นะคะ จึงเป็นเหตุการณ์พิเศษนะคะ ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนั่นเองค่ะ ความสำคัญของวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันที่มีความสำคัญวันหนึ่งในศาสนาคริสต์ค่ะมิได้เป็นวันสำคัญฝ่ายร่างกาย หรือจัดงานสังสรรค์รื่นเริงนะคะ ซึ่งเป็นแต่เพียงเปลือกนอกของการเฉลิมฉลองคริสต์มาสเท่านั้นค่ะ แต่แก่นแท้ของวันคริสต์มาสนะคะ อยู่ที่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อโลกมนุษย์ค่ะ หมายถึงนะคะ พระเจ้าทรงรักมนุษย์มากเสียจนยอมส่งพระบุตรนะคะ แต่องค์เดียวของพระองค์นะคะ มาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังมังสาต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบในงานคริสต์มาสค่ะ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือซานตาคลอสนะคะ ตัวจริงของซานตาคลอสนะคะคือนักบุญนิโคลัสนะคะ ซึ่งเป็นบาทหลวงในตุรกี ซึ่งคริสตศตวรรษที่ 4 ผู้ขึ้นชื่อในเรื่องราวความใจดีนะคะ โดยเฉพาะกับเด็กๆนะคะ องค์ประกอบต่อมานะคะก็คือถุงเท้าค่ะ จากที่นักบุญนิโคลัสนะคะ ได้ปีนขึ้นไปบนปล่องไฟของบ้านเด็กหญิงยากจน เพื่อที่จะมอบเหรียญเงินให้เป็นของขวัญ แต่เหรียญนั้นนะคะกลับตกไปอยู่ในถุงเท้าที่เด็กหญิงแขวนตากไว้หน้าเตาผิงค่ะ พอรุ่งขึ้นนะคะ เด็กหญิงตื่นมาเจอเหรียญเงินในถุงเท้าจึงดีใจมาก และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผู้คนมากมายต่างพากันแขวนถุงเท้าคริสต์มาสไว้นะคะ เพื่อหวังจะได้รับของขวัญเช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ องค์ประกอบสุดท้ายนะคะในงานคริสต์มาสนะคะ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะคือต้นสนนะคะที่นำมาประดับประดานะคะ ด้วยลูกแอปเปิลนะคะ และแขวนขนมปังเพื่อระลึกถึงศีลมหาสนิทนะคะ แล้วก็ได้มีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะคะ จนมาถึงการประดับด้วยดวงไฟหลากสีสันนะคะ ขนมและก็ของขวัญอย่างในทุกวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมในวันคริสต์มาสนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีการอบขนมนะคะ การจัดต้นคริสต์มาสค่ะ การแลกของขวัญซึ่งกันและกันค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ กิจกรรมการร้องเพลง การทำงานฝีมือต่างๆ เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหน่วยนี้ ปิดฉากไปอย่างสวยงามเลยค่ะ กับหน่วยฤดูหนาวและวันคริสต์มาสค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย